สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ของเราจะมาชมโคกหนองนาโมเดลครับ
ครับ
เขตพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของอำเภอ
ชโย
ชัยโย
ชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
โย อ่าของ
อ่า
เดี๋ยวเรามาตาม
วันนี้เราได้มีโอกาสมาเดินมาเดินชมโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งเป็นอ่าโครงการ
พี่ของพี่พี่สมบูรณ์เหรอ
ของ
แม่สมบูรณ์
ของของคุณป้าสมบูรณ์นะครับ
นางสมบูรณ์
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณป้าสมบูรณ์ด้วยนะครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันสมบูรณ์ศรีเพชรนะคะ
อ๋อ
ครับผม
เครือข่ายโคกหนองนาค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ของอำเภอชโยบ้านวัดไซค่ะ
อ่า
อืม
เนื้อที่หนึ่งไร่จุดสองค่ะ
ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งจุดสอง
ตรง
เอาเดินไปดูกันนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่ง
อ๋อ
อ่า
ไร่จุดสอง
นี่นี่หนึ่ง
ก็คือเป็นโครงการที่สามารถทำได้ทุกคนใช่ไหมครับ
ก็ถ้าหากก็เราก็ต้องไปประสานงานกับทางอำเภอแล้วก็พัฒนาชุมชนค่ะ
อ๋อ
ไปว่าเรา
เออ
จะ
เออมีปลา มีอะไรจังเลย
เข้าโครงการนี้ค่ะ
อืม
ก็แล้วก็พอนั้นเขาก็จะแนะนำว่าพื้นที่ไหนถ้าเขามีโครงการอนุมัติเขาก็จะมาแหละค่ะมามาดูเนื้อที่ว่าตรงนี้เป็นไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องมีไล่ไล่ขึ้น
คือต้องมีเนื้อที่อย่างน้อยหนึ่งไร่นะ
ใช่หนึ่ง
ไล่
หนึ่งไร่หนึ่งไร่ค่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวคุณป้าพาเดินดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะ
เดี๋ยว
ว่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดู
เป็นอย่างไรบ้าง
อ่าอ่าดูดูป้ายนะคะ
โครงการนี้ อ่า
เนินเนินของพัฒนาชุมชนเขาทำมาให้ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
นี่คือป้ายที่เขาทำเป็น
ใช่ของนี่นี่พัฒนาชุมชนก็เป็นผู้ดำเนินการต่อประสานงานให้
อ๋อ อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวคุณป้าขอ
เพราะ
อ่าค่ะ
พาเดินดูหน่อยนะครับ
พื้นที่ก็มีขุด
อืม
หนึ่งหนึ่งจุดสองก็เป็นสองบ่อแล้วก็มีคลองคลอง
อ๋อมี อ๋อหนึ่งจุดสองจุดสองบ่อนะครับ
ใช่สองบ่อจะมีบ่อบ่อนี้จะเล็กบ่อโน้นจะใหญ่
อืม
อันนี้บ่อเลี้ยงปลาไงธรรมชาติแล้วเนี่ยข้างก็ปลูกพวกพืช
หน่อย ค่ะบ่อนี้ปลา อ่าใช่ก็จะมีทั้ง
ปลูกพืช พืชสวนครัว
ไม้ยืน ตอนอื่นเราต้องมีไม้ที่ว่ายืนต้นปลูกรอบๆ
ไม้ยืนต้น ครับ
เขาเรียกว่าระดับหนึ่งแล้วพอระดับสองนี่ก็ต้องเป็นว่า
อ่า
เป็นพืช ที่ว่า สวนครัวมีเขาเรียกว่าที่ไปอบรมนะจะมีว่า
อ่า
พืชใต้ใต้ดิน
อ่า
บนดินมีมี
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะเนี่ย
เนี่ยดูมะละกอ
แล้วก็ผสมผสานเขาเรียกว่ามีทหารก็มีมีเนื้อที่นั่นทหารแม่เขาบนบนคนาที่จะเรียกว่าคนาทองคำ
อ่า
คือจะต้องเป็นปลูกอ่าปลูกนี่พืชสวนครัวคือกะเพรา
นี่ไง กะเพราเลยนะกะเพราเนี่ย
ค่ะ
อ๋อกะเพรา
มะม่วง
อ่ามะม่วง
คือวัตถุประสงค์นี่คือเขาจะให้เราทำปลูกไว้ใช้กินเองไม่ต้องซื้อเขาใช่ไหมครับ
ค่ายเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรอเก้าค่ะ
อ๋อ
ที่ไปอบรมมาจากสระบุรีอะค่ะ
อืมครับ อ๋อ นี่คือคือต้นข้าวคือจะปลูกแบบนี้เลยเหรอครับ
อีนี้ไม่ไม่ได้ปลูกนี้พอเราจะมีการห่มห่มดินเขาเรียกห่มดินเอาฟางมาห่มอีนี้เขาก็จะมากับ ฟางไงอย่างเงี้ยอาจจะมาแล้วก็ขึ้น
อ๋อ มากับฟาง เอาฟางวางปุ๊บขึ้นเลย
เสร็จเนี่ยสลัดพอเขาได้น้ำได้ฝนก็พอนั้นเขาก็ขึ้นนี้นี่เขาขึ้นเองอีนี้ขึ้นเองแต่ถ้าเราจะทำต้องทำพื้นโน้น
โอ้โหสวยมากเลย อืมครับ อืม อ๋อครับ มันเป็นธรรมชาติดีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะธรรมชาติกันเนี่ย
อ่าแบบ ถ้ามีพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย สามารถทำได้นะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
อัน
นี่
ต้น
นี้มี
ขนาดฟื้นตัวเร็วนะ
ข้าวนะลูกอืม
อ่า
เมื่อก่อนน้ำท่วมไหมเนี่ยตรง
สวยเลย
น้ำน้ำน้ำท่วมมิดหมดเลยเหลือเหลือต้นว่าต้นเดียว
อ่า นี่ใบ
อ๋อ
อะค่ะ
เตย
ช่วงเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เมื่อสี่ตุลาหกสี่เนี่ยค่ะที่น้ำท่วมมิดเลยแผงโซลาร์เซลล์ก็ก็มิดอะค่ะ
สี่ตุลา อ๋อครับ
เนี่ย
อ๋อนี่นี่นี่
นี่นี่คือเขาเขาทำเขาเรียกคลองอะไรครับเนี่ย
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
อันนี้ของไส้ไก่ค่ะ
คลองไส้ไก่นะครับอ๋อเดี๋ยวไปดูคลองไส้ไก่กันคลองไส้ไก่นี่จะจะยังไงจะเชื่อมจาก
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวข้ามมา เชื่อมจากบ่อนี้บ่อนี้มาชนกันค่ะ
อ๋อบ่อนี้ไปบ่อนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อมีสองบ่อครับมีสองบ่อ
สองบ่ออันนี้ก็จะว่าเวลาเราปลูกอันนั้นกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบค่ะ
อันนี้อะไรแม่ กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเขียวถ้ากระเจี๊ยบแดงนั่นก็คือ
กระเจี๊ยบเขียว
อ๋อกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะ
ที่เขาไปต้มน้ำตาลอันนี้นี่เป็น เหมือนทำกับข้าวอะค่ะ
อ๋อนี่กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบเนี่ยต้มไม่
ใช่ใช่เนี่ย
เขียวนะ
ไปกินพวกน้ำพริกอะไรเงี้ย
อย่างนี้ก็แก่ไปก็ถ้า
อืม
อ่าครับผม
รุ่นนี้ก็จะเนี่ยถ้าด้านนั้นอะไรค่ะ เนี่ย
อืม
ติดงานนี้เนี่ยเนี่ยใช้ได้หมดแล้วเนี่ยพอติดงานตกเลยไม่ได้นะ
ครับ
เดี๋ยวเรา
โอ้พี่ถ้าเขาได้ปลาแล้วนุ่น
อันนี้เนี่ยติดติด
เออนี่นี่นี่คุณบ่อปลา
อ๋อนี่ครับเป็นเป็นบ่อปลาเลี้ยงปลาด้วยใช่ไหมครับปลาหลาก
<laughs> ใช่ค่ะ นี่เนี่ย
เออใน
หลายชนิด
ค่ะหลากหลาย
ปลาเขาจะลงบ่อ
อ๋อครับ
อีนี้อีนี้นี่เทโพ
โอ้เทโพนะ
เทโพ
เออค่ะปลาเทโพจะมีจุดด
ครับ อืม
ครับ
ำก็มีมีปลาเทโพมีปลาหมอมีปลาช่อนมีปลานิล
อ๋อเนี่ยความสมบูรณ์นะ
ปลาตะเพียน ค่ะ
ครับ
ก็คือโครงการของพ่อหลวงนี่ก็คืออยากให้เราอยู่แบบพอเพียงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมมีมะขามป้อม
อ่านี่มะขามป้อม
อ๋อมะขามป้อมนะ
ค่ะ
ภาษาใช่ไหม
คือมีหลากหลายชนิดครับพี่
เออ
ใช่ใช่มีมะนาวมะกรูดอะไรก็เนี่ยค่ะ
เออมันสามารถใช้ประโยชน์ได้เองเลย อย่างนี้คือแบบเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลยถ้าเรา
ถ้าถ้าเราทำแบบตามที่ไปอบรมมาค่ะมันอยู่ได้อะค่ะ
อ่ะ
ถ้าหากที่ว่า
อ๋อคืออยู่ได้ทั้งครอบครัวนะครับ
อยู่ได้ ใช่ใช่
อืม
มีปลามีผักแต่ค่ะ
บ่อปลาหลายหลายบ่อนะ
อืม
แล้วก็เนี่ยก็ถ้าหากเราไม่โดนน้ำท่วมเราก็จะมีมะม่วงจวนได้กินแล้วล่ะค่ะอีนี่มะนาวติดลูกแหละ
เนี่ย ลงมะนาวเนี่ยมะนาวได้ออก
อืมครับมะนาวก็ติดลูกแล้ว
เออ
ค่ะ
อืม
อีนี้ก็กล้วยเล็บมือนาง
อ๋อครับผม
อ่ากะไรนู้นเนี่ยมะม่วงเนี่ยก็ผักแก้วขมิ้น
ก็คือ ปลูก อย่างนู้นนิดอย่างนี้นิดอย่างนี้หน่อยให้พอกิน
ใช่ใช่อ่ะ
เออ
ใช่
อ๋อจุนเจือได้ทั้งหมด
นี่แหละ
อันนู้น
ใช่
อืม
นู้นก็ไปเป็นแพเออผสมผสานไปเนี่ย
อ่าอีโน้นเป็นแพ อีโน้นก็เนี่ยแล้วก็เนี่ยที่ว่าเขาปลูกเนี่ยรอบนอกจะเป็นต้นไม้ยืนต้น ที่โครงการเขาแนะนำมาที่ไปอบรมก็คือ ด้านนอกเลยนี่จะเป็นไม้ยืนต้นเพื่อเพื่อเพื่อบังลมบังนั่นแล้วมาชั้นในจะเป็นพวกมะม่วงเป็นพวก
อ๋อบังลมไม่ให้เข้าฝั่งข้างใน
พืชผล ใช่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 นั่นแหละโครงการ
อ๋อ
คือมีครบเลยนะเดี๋ยวจะจะมาดูเด็
<laughs> นี่ค่ะ
พริกด้วย
จะมีพริกด้วย
พริกดกด้วย
อ่า เดี๋ยวเท่า มะเขือมะเขือยาวมะเขือยาวถ้าทานเป็นอนุญาตนะ
อ่า ครับผมดูเลยพริกดกเลยนะ
หรือว่าฉีดไอ้เพี้ยแป้งเลยนั่นนั่นต้นเหลืองไปหน่อยต้องบำรุงใหม่
รอ โอ้นี่คือ กินอะไรกินในครอบครัวได้เลยดูดิเห็นไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะได้ได้เลยค่ะ
นี่แกงส้มนะ
ครับ
โอเค นี่มะเขือนี่หมด
แต่ มะเขือ โน่นลูกแพร
บ่อก็เลี้ยงปลาไป
มีมีเลี้ยงปลา แล้วนี่
รอบๆก็จะเป็นกล้วยเป็น
เป็นกล้วยแล้วก็
อ่า
ไผ่นี่เราก็ปลูกแค่สองสามกอเพื่อเพื่อไว้เวลาเรานั่นมีมีไม้ใช้มี
ครับผมเดิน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 ไปตรงนั้นเลย
หน่อไม้กิน
อืมครับ
ข้ามตรงไหนข้ามนะ
เดี๋ยวแล้ว ข้ามตรงนู้นครับตรงนู้น
ข้ามตรงโน้นแต่ถ้าหากมาตอนเช้าสี่โมงเนี่ยดอกดอก
อ่า
นายตื่นสายนี่เขาจะบานอ
อ๋อจะ
อ๋อ
ลัง
สวย
ใช่
สวย
ตอนนี้นะ
ช่วงเช้าครับ
งานศึกษานะ
จ้ะ เท่าเท่าเท่ามาช่วงช่วงก่อนเที่ยงอ่ะ จะเขาจะบาน
คุณป้าทำ
ป้าป้าป้านำ
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
แต่ข้าวนี้ปีนี้ก็เพิ่งย่างข้าวที่สองไงคะก็เริ่มเมื่อเดือนมิถุนาของหกสี่ที่ขุดเสร็จ
ที่สอง อ่า
คือคือแทบจะลายสุดท้ายเขาเลยแหละ
อันนี้ไอ้บ่อเบอร์เนี่ยเราออกแบบเองครับคุณป้าสมบูรณ์
เขาจะมีให้เราเลือกอะไรตอนพอเราเข้าโครงการปั๊บเขาจะมีว่าเราจะเอาแบบไหน
อ้าว เน่นเน่นรูปหัวใจด้วย
อื ม
mini heart นี่นะ
สวยสวยสวย
ถามแล้วก็
รูปหัวใจสวยเนี่ยถ้าไอ้เนี่ยดอกมันแค่
อ๋อรูปแบบนี่คือ
เขาจะมี
เขาให้เราเลือกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนใหญ่เขาจะมีมีมาว่าเราจะเอาแบบไหนจะเอายังไงเขาจะมีว่าเวลาเราไปอบรมเขาจะไปอบรมมาก่อน แต่เพราะนั้นว่าเราจะทำแบบตามนี้ไหม
อืมครับ คือเราต้องไปอบรมตามหลักสูตรใช่ไหมครับ
ใช่
อืมซึ่งป้าเขา
สี่สี่คืนห้าวันน่ะ
อบรมมา
ต้อง
ที่ที่
อ๋อ
อบรม
ไปอบรมสลับ
ไปอบรมสี่คืนห้าวัน
สี่คืน
ค่ะ
อ๋อถึงจะได้แบบนี้ขึ้นมา
ใช่เขาต้องไปอบรมมาก่อนว่าเราจะทำได้ไหม
อืม อืม
โคก
ใช่ถือว่าสวยนะพี่ก็คือรูปแบบแบบเนี้ยคือแบบเหมือนแบบ เป็นผสมผสานใช่ไหมครับ
ใช่
ผสมผสานทั้งพืชผักสวนครัว
ใช่
ที่จำเป็นต่อ
ใช่
ครอบครัวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปซื้อกับเขากิน
ใช่ ก็คือคือว่าอยู่ได้แล้วเศรษฐกิจของของพ่อหลวงก็คือ
ด้วย นี่ต้นหอมปลูกป่ะ
ท่านท่านเรียกว่าคิดว่าประชาชนต้องอยู่ได้อะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเกิดไอ้อย่างโควิดเนี่ยพอปิดหมู่บ้านปั๊บเนี่ยถ้าโดนกักตัวปั๊บเราจะมีของแล้ว
อ่าโอเค
อื มเพราะเราใช้ตลอด
ตรงนี้แล้วโครงโครงการนี้ดีมาก
นี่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 
ไอ้นั่น
นี่อะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> ฟ้าทลายโจรจ้ะ
ฟ้าทลายโจรนี่นะ
จ้ะ
อ๋อนี่อันนี้ฟ้าทะลายโจรนะ
โอ้โครง
จ้ะ
โครงการนี่นี่นี่ต้านโค
โอ้
นี่เนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยต้านโค
วิดเลยเนี่ยใช่เลยเนี่ย
โหแต่ต้น
วิดอะค่ะ
เออ
ทุกอย่างสวยอะแล้วก็จะมีข้าวรอบๆอย่างเงี้ยหมดเลยนะ
ใช่ใช่โอ้ยตอนน้ำยังไม่ท่วมนี่เรียกว่าเท่า เท่านั้นอลังสวยเลยอลังเริ่มไปรวงเป็นสีเหลืองเลยน้ำพังมา อันนี้แคแคเตี้ย
นี่นะ อ๋อมีดอกแครอ๋อดอกแครเตี้ยเนี่ยคือแบบเราไม่ต้องสอยใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ย
แถวบ้านผมยังต้องสอยนะ
ไม่ต้องอ่ะเขาก็อยู่เนี่ยอ่ะอ๋ออันนี้แหละ
แค่เตรียมไม่ต้องใส่
อ่า
อันนี้ก็ไม่ต้อง
อันนี้อันนี้
มะเขือพวงอ่ะ
แกงเนื้อ
แกงเนื้อ
เนี่ยแกงเนื้อเนี่ยได้กินเลยเนี่ย
อืม
ใช่
อืม
เห็นไหม
ก็คือทุกอย่างเนี่ยสามารถประกอบ
ใช่
ครอบครัวทำอาหารได้หมด
นู้นเราได้อีกแล้วนะ แล้วปลาได้ไง
อืม
ปลาชุมด้วยไหมเนี่ย อ่า
ค่ะ ถ้าเรา
แล้วทางทางนู้นเป็นอะไรครับคุณป้า
อีนี้ก็มีปลูก
ถั่ว
นี่นิดถั่วพู
ถั่วพู
อ๋อนี่ถั่วพู
จ้าอีนี่ถั่วพูจ้า
ถั่วพู
จ้านี่กำลังเริ่มเริ่มติดดอก
อืม โอ้โหแต่ต้นสวย
ถั่วพู
จ้า
มากนะ
นี่ติดดอกอะไรเนี่ยติดดอก
ติดติดดอกเริ่มติดฝักแล้วด้วยอ่า
อ่า
อืม
จ้า นี่ก็มีก็ข้าวโพดกอ
มะกอรู้สึกว่าพันเตี้ยกันเลยนะติดลูกหมดเลย
จ้ะ พันเตี้ย
อืม โครงการเขาออกแบบมาเพื่อความสุขสะดวกสบาย
ใช่ใช่
อืม
พอเพียงเลยแหละพอเพียงสำหรับครอบครัวอยู่ได้สบายสบายปลูกหลายๆอย่างนี่กระท่อมไงคะ
อืม ก็คือน้ำที่อยู่รอบๆเราสามารถตักขึ้นมา
อันนี้อันนี้ต้นคุ้นๆนะ
ใช่ <laughs> นี่แหละกระท่อม
อ๋อต้นกระท่อมครับนี่
นั่นไงอีกโน้น
นี่พืชใหม่พืชใหม่เลย ชอบใจนะนะตากล้อง
อืม กระท่อมครับ
กระท่อมนะ
อืม
ก็เนี่ยเนี่ยที่ที่ว่าน้ำเนี่ยถ้าหากเราไม่ติดแผงโซลาร์เซลล์น้ำเราจะไม่มีแล้ว
อ่า
อีลิติด
อืม
อ๋อใช้ระบบโซลาร์เซลล์ด้วยไง
แต่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวลองแล้ว
เซล
ลองเดี๋ยวเปิดโซลาร์เซลล์ให้ดูก็ได้นะ
ครับ
เออ แดดแดดจะพอว่าพอพออากาศ
อ๋อนี่เป็น
นั่น
ค้างถั่วเหรอครับ
ค้างถั่วค่ะนี่กำลังนั่นเนี่ยเนี่ยกำลัง
เนี่ยดูถั่ว ดูผักยาวดิ
กำลังจะกำจัดตัวเนี่ยช่วงนี้จะมีเพี้ยนี่มากวน
ถือว่า อลังการเลย
โอ้ งานไปหมดต้นมะรุมยังมีเลย
มาลงค่ะ
เองก็อยากทำเหมือนกันนะ
เออมาลง
เออป้านะ
โคกหนองนาโมเดล
เออ
ใช่
เราต้องเขียนโครงการบ้างไหมโจ
ว่าสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้ความรู้จาก
อ่าป้าสมบูรณ์
คุณป้าสมบูรณ์มากเลยนะครับสำหรับ
ครับผม
โคกหนองนาโมเดลแห่งนี้
ลองหน้าโคเดียว ครับ
อ่าทางเราขอบคุณขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สำหรับใครที่จะทำโคกหนองนาโมเดลสามารถติดต่อได้กับทาง
พัฒนาชุมชนค่ะ
พัฒนาชุมชนนะครับอ่าครับแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปชม
อ่า
จะไปดูที่ไหนกันอีกเดี๋ยวก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อืม ครับ
บอกถ้าหากจะให้สวยงามไม่ต้องมาช่วงก่อนเที่ยง
อ่า